พี่ต้องเอาดินมาก่อน6บุ้งกี่แล้วก็นี่3อันนี้นะถ้าปกติจะเป็นสูตรแรกคือจะเป็น6 3แล้วก็ปุ๋ยหมัก1เลย นะแต่ถ้าสมมติพี่มีแกลบเผานั่นแหละเอาแกลบเผาผสม มันจะทำให้ พืชบางตัวเขาก็ชอบมากขึ้น เพราะนะบางทีไอ้3เนี่ยเราก็อาจจะเป็น
เหลือสอง
เหลือ2 ไอ้นั่นสักเก็บสักหนึ่งอ่ะพี่คลุกอีกไม่กี่วันจะกลายเป็นสีดำเหมือนกันหมด
แล้วก็ใส่แคบดิบอีก
อีกไม่กี่วัน มันจะกลายเป็นสีดำหมดเลยเอง
ใช่
อาจารย์เป็นพวกขี้เลื่อยได้ไหมอาจารย์ขี้เลื่อย
ฮะ
ขี้เลื่อย
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันแล้วแต่วัสดุที่เรามีอ่ะ แล้วแต่วัสดุที่เรามี แต่ผลมะพร้าวสับปะรดจะหาง่ายไหม แกลบหาง่าย
ถูกด้วยไม่แพง
ไหมพี่ก็มีความรู้สึกว่าดินมันเริ่มพรวน มันเริ่มซุย นะพี่นี่หนึ่งบุ้งกี่ นี่หนึ่งบุ้งกี่
กินอะไรบ้างเนี่ยรู้เนี่ย หมายถึงว่าเทียบกับแกบ
ส่วนใหญ่จะใช้เพราะมันร่วนซุยก็พี่ก็คลุก นี่เห็นไหมนี่คือธาตุอาหาร ธาตุอาหารพี่ก็คลุกกระดิน นี่ พี่ก็ได้ดินละเมลอนพี่ก็จะโตใหญ่อย่างนั้นละ
สูตรนี้เลยเหรออาจารย์
ประมาณนี้เลย
ประมาณนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวต้องใส่กากาแฟเป็นตัวไล่แมลง
อ๋อ
ที่จะไม่ให้แรงมากิน
หนอนอะไร
สิ่งต่างๆที่เรากินในดิน
อัตราส่วนเหรอครับ
อัตราส่วนถ้าเทียบจาก 100% ใช้ไม่เกิน5 กิโลอ่ะ
50% ไอ้5%
5% อันนี้นิดเดียว
5%
5% ถ้า 5% ของนี่ก็ตีว่าสักครึ่ง
ครับผมครึ่งหนึ่งของนี้
บุ้งกีเหลือ ให้มีกินในดินพี่เอามาใส่เลยใส่กากาแฟด้วย
มา
แกลบอันนี้ต้องเป็นแกลบเผาใช่ไหมครับ
แกลบเผาก็จะดีกว่าถ้าแกลบดิบพี่ก็ต้องหมักไว้สัก7 วัน
เพื่ออะไรอาจารย์เพื่อบอกว่า
เพื่อให้มันมีสารบางอย่าง ที่มันดูดความชื้นดูดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแกลบดิบอะบางทีพี่ทิ้งไว้เป็นปียังไม่ย่อยสลายเลย
ครับ
ไปเอาแกลบเผามาครึ่งหนึ่งพี่จะทำตามสูตรผมนี่ก็ได้ใส่อย่างนี้ทั้งหมดพี่ใส่นั่นครึ่งหนึ่งนั่นครึ่งหนึ่งเพื่อปรับสภาพ
อ๋ออย่างละครึ่งครึ่ง
ใช่จบ
ก็
ปัญหาเรื่องดินนี่เป็นโรคพืชปัญหาดินไม่อุ้มน้ำ ปัญหาดิน ต่างๆพี่ต้องใช้ดินจริงอย่างเงี้ย แต่ดินถุงที่พี่ใส่เข้ามาพี่รดน้ำอย่างนี้ป่านนี้ยุบไปแล้ว
อืมใช่
ใช่แล้วแกบหลุดออกมาเต็มเลย
แน่นนะ อย่าลืมนะ ที่ถูกต้องพี่ต้องลดอย่างเงี้ย7 วัน หมายถึงว่าทำไมพี่ทำแปลงใหญ่นะ
ทิ้งไว้ก่อน
แล้วพี่ก็ไปเพาะต้นอ่อนพี่ ครบ17 วัน18วันพร้อมย้ายปลูกไอ้นี่ดินก็จะพอดี